ตัวนี้อ่อนๆเลยจ้ะแกงได้
ดอกงามแฮงเนาะ เต็มเลยครับ
ทางนี้เต็มนะ อุ้ยอายเบิ่งแน่นี่ทำกระตาเฮาพายมาเลยเด้นี่ ดอกเห็ดสวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่ามื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องมาตามล่าหาเห็ดบดคือเก่าจ้ะ
ครับผมเห็ดบดเห็ดลมเนาะน้องเพ็ญ
จ้าในวันที่21มกราคม66จ้า
มัน ครับผมบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าครับผม นำเบิ่งครับว่าสิยังแก่ยังอ่อนส่ำใดเนาะน้องเพ็ญ
จ้า
มากะเก็บมาแหน่แล้วเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ครับผมมาพ้อคอนเฮ็ดกันเลย สวัสดีเลยครับเอาเก็บเลยน้องเพ็ญ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้เบิ่งนำเด้อครับยาวๆหมื้อนี้ย่างไกลแห้งครับไกล
ยัง ปลายขาวเนาะจ้ะ
ครับผม มาจากไกลสวรรค์แล้วก็ ห้องสร้างตายเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
ก็สิเกี่ยวเมื่อทั้งผู้กลางครับผมลงเมื่อผู้เอือดคือเก่าครับ ตอนนี้ก็เกือบติดเขตไทยลาวแล้วครับผม
ปลายขาวจ้ะ
ปุ่นดอกหนึงดอกหนึงทึ่งๆน้องเพ็ญ ก้อนนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ ครับผมจ่ายไก่สวรรค์ครับ เก็บเลยครับ โอ้ยังอ่อนอยู่ด้วยเห็ดซุปเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ หลังเขียวแน่เนาะ
ครับผมแต่ก็ยังงามอยู่เนาะ
ยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ครับผมกำให้แม่ใหญ่เบิ่งนะ
ปลายขาวจ้ะ
ครับผม อ่อนบ่น้องเพ็ญ
อ่อนอยู่จ้ะ
อันนี้ดอกหน่อยเพิ่น
อ่อนอยู่จ้ะละ
อ่อนอยู่เนาะ
จ้ะ
อ่อนอยู่เนาะ
จ้ะ
พุ่นน้องเพ็ญทั้งใน อ่อนอยู่เนาะ
จ้ะ
พุ่นเดน้องเพ็ญตัวพุ่นว่าไดบ่ อ่อนบ่
ได้อยู่
เออ นี่ก็หลายดอกอยู่เนาะ อ่อนอยู่เด้นี่เนาะ โอ้เห็ดอ่อนน้องเพ็ญ
นี่จ้ะยังขาวอยู่เนาะ
ครับเก็บเลยครับ พุ่นดอกงามเพิ่น
ดอกใหญ่
ครับผม นี่ก็อ่อนแน่นอนน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ปลายขาวบ่เนี่ย โอ้
หลังเขียว
หางเขียวเนาะ งามอยู่เด้นี่ ลงมาเด้อน้องเพ็ญ ระวังตกเด้อ สูงอยู่เนาะ
จ้ะ
ทางไปหาเห็ดหมู่นี่ก็คักอยู่ครับพี่น้อง เก็บเลยครับ
ยังอ่อนอยู่จ้ะยังดอกน้อยอยู่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ออก
ออกหลายหลายรุ่นเนาะเห็ดเนาะ รุ่นแห้งแล้วก็มีครับผม
พอดีแกงแซ่บเนาะ
ครับผม
ทางดอกหนึ่ง
คนละสีเด้อครับกับดอกแก่
อู้ยดอกนี่
ครับผม
อ่อนอยู่เด้จ้ะ
กำลังเขียวเนาะ
จ้ะ
ก็ยังอ่อนอยู่ครับผมตอนนี้ก็อยู่
พอดีสุกแซ่บจ้ะ
ยอดห้วยทรายเนาะน้องเพ็ญ
จ้ะ
ยอดหรือว่า คันอีกห้องหนึ่งก็เป็นยอดห้วยน้ำมืดครับผม ตอนนี้มาสุดแล้วครับ
หลาย
หมดเพิ่นหอมเห็ดเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นโอ้ยเหี่ย
ขอออกหน่อยเด้อ
ยังอ่อน
อันนี้เพิ่นก็อ่อนอยู่เนาะ
จ้ะ พอดีสุกแซ่บแล้วพี่น้องท่าน
ครับผมเห็ดสูบเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้ะ
มานำมาเห็ดสูบครับผมมื้อนี้ กาดออกเลยบ่
โอ้ยหมดหลายแล้วจ้ะ
เพิ่นหอมเห็ดเนาะ
จ้ะอ่อนๆอยู่จ้ะปลายแม่นจ้ะ
ขาวเนาะน้องเพ็ญ
จ้า
แกงแซ่บๆเนาะ
แกงได้จ้ะตัวนี้ ตัวนี้ก็อ่อนเนาะจ้ะ
เก็บถือกินเลยน้องเพ็ญหอมเลยครับ
หอมบ่
หอมอยู่
ปลาย อ่อนอยู่จ้ะ
งามอยู่เนาะ สุดยอดแล้วเด้
เนาะอ้าย
ครับผม
งามอยู่
ออกขนาดเนาะก้อนนี่
จ้ะ แห้งก็หลายเนาะ
แต่ว่าหากเป็นเห็ดสูบเบิดเนาะ
แม่นจ้ะ
ท่านนี้ได้บ่น้องเพ็ญ
ได้ ตัวนี้อ่อนอยู่นี่
ตัวนั้นแข็งเนาะ
ตัวนี้แข็ง ดอกใหญ่เนาะ
อ่อนอยู่เนาะ
อ่อนอยู่จ้ะ
เป็นแต่ว่าหางอ่อนแบบสูบเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะหลังปลายขาวเนาะ
ครับผม
ยังขาวอยู่เนาะ
ครับผม
ตัวนี้หลังเขียว
เต็มตาแล้วเนาะน้องเพ็ญ
จ้ะ จะได้ใส่ตาสองในบาดนี้เนาะ
ครับผมใครอยู่เอาตามาสองหน่วยสามหน่วยเนาะ
ตัวนี้ให้กระด่างเลย มา โอ้คือเหมือน ตัวนี้ก็พอดีสุกเนาะ
ครับผม เดี๋ยว
ว่าแต่สิบ่มานเนาะจ้ะ
ครับผม
มาค่ำๆเนาะ ตัวนี้แข็งเนาะแต่อยู่นะ
ได้อยู่ดอกหลังเขียวเนาะ
จ้ะ เลือกเอาเนาะ ตัวนี้แข็ง เอาตัวนี้
เก็บเอาดอกอ่อนเพิ่นเนาะ
จ้ะดอกแก่เพิ่นก็หลายเนาะ
อู้ดอกแก่ในคอนลายแห้งครับผม
เหลืออ่อนเท่านี้เนาะจ้ะ
ครับผม
ยังอ่อนอยู่เนาะจ้ะค่ำเลย
คำแล้วเนาะ อ่อนอู้อ่อน ตัวนี้ไข่อยู่น้องเพ็ญ งามเนาะ
จ้ะ เบิดแล้วบ่
เบิดเลย ทั้งหัวอันดิ
ตัวนี้แกงได้เนาะ
ครับผม ออกในห่มเนาะ
จ้ะ
ถึงน้องเพ็ญเอาได้บ่เออนะ
นี่บ่ ได้นี่
นี่ดอกหนึงเออ พี่ข้างไปดอกหนึง พี่ เออ
จ้าสรุปยอดเฮ็ดจ้า
ครับผมก็ได้หลายอยู่ครับ
จ้ะ
เฮ็ดกับแกงได้ซุปก็ได้เนาะน้องเพ็ญ
จ้าดอกอ่อนดอกแก่เนาะจ้ะ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผม หลังจากเลาะมาเมื่อยนี่ครับทางไป เลาะมาเมื่อยแล้วครับก็สิลงเมื่อเนาะน้องเพ็ญ
แม่นจ้า
ครับผมก็ขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิดสุผู้สุคนครับผม คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ให้ร่ำให้รวยเบิดสุผู้สุคนเด้อครับ เอ้ยอ้ายลุงป้าน้าอาเบิดสุคนครับผมเสียมลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ